ฉันชื่อมิ้น อายุสิบแปดปี ทุกคนอาจเห็นว่าฉันเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่ง มีพ่อแม่ มีครอบครัว แต่ความจริง บ้านของฉันไม่อบอุ่นอย่างที่ใครคิดเลย
พี่ขอดูด้วยได้ไหมเนี่ย
อะไรเนี่ย
ขอดูด้วยได้ไหม
เราจะมาจับทำไมอะไม่ชอบ
จับเฉยๆหนอ
อย่ามายุ่งอะ พี่อยากยุ่งได้ปะน้ำตาลเรากลัวเราเราไม่สบายใจอะ
แกเป็นอะไรอ่ะ แกบอกเราได้นะ
พี่ชายลูกติดพ่อเราอะเขาชอบมาลวนลามเราอะเรากลัวแก
แล้วเรื่องนี้แม่แกรู้หรือยังอ่ะ
เราไม่กล้าปรึกษาแม่อะเราเราไม่กล้าบอกอะ
งั้นแกต้องระวังตัวให้มากขึ้นเลยนะ แกอยู่คนเดียวบ่อย เดี๋ยวฉันมาหาแกบ่อยๆ จะได้มีเพื่อน เออ เอางี้ ฉันว่าแกไปปรึกษาครูดีกว่า
หนู ช่วงนี้หนูเป็นอะไรลูก ทำไมดูไม่ค่อยยิ้มเลย
หนูอยากเล่าอะไรให้ครูฟังค่ะ แต่หนูขออย่าให้ครูอย่าบอกใครได้ไหมคะ
ได้ หนูพูดมาเลยลูก ครูจะรับฟัง
มันเกิดตอนที่แม่ไม่อยู่บ้านค่ะ พี่เขาเข้ามาลวนลามหนู หนูพยายามผลักเขาแล้ว แต่เขาไม่ฟังหนู แล้วเขาก็ไม่หยุดค่ะ
หนูไม่ต้องกลัวนะลูก มันไม่ใช่ความผิดของหนู ครูอยู่ตรงนี้แล้ว ครูจะช่วยหนูเอง
เขาจะไม่ทำร้ายหนูกับแม่ใช่ไหมคะ
หนู ครูอยากให้หนูระวังตัวไว้นะลูก เวลากลับบ้านอย่ากลับคนเดียวนะ ถ้าเกิดว่ามันมืดค่ำให้หนูโทรหาครูได้เลย หรือหนูรู้สึกไม่ปลอดภัยโทรหาครูได้เลยนะลูกนะ
ค่ะครูหนูเข้าใจค่ะ
อีกอย่างช่วงนี้ครูอยากให้หนูอยู่ใกล้ๆกับเพื่อนที่ไว้ใจได้ อย่างเช่นน้ำตาลไงลูก หนูสนิทกันใช่ไหมคะ
ค่ะ หนูนั่งกับน้ำตาลด้วยกันทุกวันเลยค่ะ
ดีเลย งั้นหนูเวลาไปไหนมาไหนให้ไปด้วยกัน อย่าไปคนเดียวนะลูก ถือว่าน้ำตาลเป็นผู้พิทักษ์ตัวน้อยๆของหนูก็แล้วกันนะ
หนูจะพยายามค่ะครู ขอบคุณนะคะ
หนูไม่ต้องพยายามคนเดียวอีกแล้วนะลูก ครูอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่ว่าหนูจะเจอกับอะไรก็ตาม หนูไม่ได้ตัวคนเดียวนะลูก
กี่ว่ามาไหมอะอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยทำอะไรอะ
หนูไม่รู้จะพูดยังไงอะ
เป็นอะไรลูก หนูไปโดนอะไรมาหรือเปล่า
พี่กิมเขาเขาเข้ามาในห้องหนูอะแม่ หนูกลัว
ฮะ กินทำอะไรลูกเหรอ
พี่กิมเขาข่มขืนหนู
แม่ไม่รู้จะทำยังไง แม่กำลังท้องอยู่ ถ้าแม่พูดอะไรออกไป เราจะโดนทำร้ายไหม
แล้วแม่จะให้หนูทำยังไงอะให้หนูเงียบเหรอ หนูก็กลัวนะแม่
แม่ไม่อยากให้ลูกเป็นแบบนี้เลย แม่เองก็กลัว
หนูไม่รู้จะพูดกับใครอะแต่หนูต้องพูด ไม่มีใครปกป้องหนูเลยนอกจากแม่ ฉันยังเจ็บ แต่ฉันไม่แพ้ ฉันจะใช้เรื่องของฉันเพื่อปกป้องคนอื่นที่กำลังเงียบอยู่ในความมืด วันนี้ฉันเรียนจบแล้ว แล้วย้ายออกมาอยู่หอ ฉันยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ในฐานะเหยื่อ แต่ในฐานะผู้รอดชีวิต ที่อยากบอกทุกคนว่า อย่ากลัวที่จะพูด อย่ากลัวที่จะลุกขึ้นมา แม้ทั้งโลกจะไม่เข้าใจเรา ขอแค่เราเข้าใจตัวเองก็พอ
When we're done making love and you look up and give me those eyes. Cause all of the small things that you do are what.